สวัสดีครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับแต่ว่าต้องบอกกันว่าคลิปวันนี้คลิปนี้นะครับจะแบ่งเป็น2ตอนนะฮะ ตอนที่1ที่เพื่อนๆได้ฟังกันอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมเอาเนื้อหาสาระมาจาก ผู้เขียนนะชื่อคุณรัตนชัยม่วงงามนะครับแกเขียน ในหัวข้อที่บอกว่าธุรกิจของเราเนี่ยควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับและเราต้องดูจากอะไรบ้างนะครับนี่คือเนื้อหาสาระที่คุณรัตนชัยม่วงงามเป็นคนเขียนนะครับซึ่งผมจำไม่ได้แล้วเอามาจากไหนนะแต่เป็นบทความที่ดีนะครับเราต้องให้เครดิตเขาก่อนและขออนุญาตตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็คุณรัตนชัยเนี่ยก็จะบอกว่าธุรกิจจะต้องมองในเรื่องอะไรบ้างที่เราจะไปต่อ หรือเราจะไม่ไปต่อก็คือพูดง่ายๆถ้าดูแล้วมันไม่ดีจะถอยหรือจะแก้ไขแล้วเพื่อไปต่อนะอันนี้ก็คือในมุมมองของคุณรัตนชัยม่วงงามนะครับอันนี้คือคลิปที่เพื่อนๆได้ฟังอยู่ตรงนี้นะครับแต่ของผมจะมีคลิปที่ต่อยอดขึ้นไปเหนือชั้นกว่านั้นอีกนะในแง่ของด้านการเงินนะครับคืออันนี้จะเป็นคลิปพิเศษสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่จะได้ฟังนะครับเฉพาะสมาชิกพิเศษเท่านั้นนะครับหลายคนจะถามว่าเราจะได้ฟังยังไงนะครับก็ต้องสมัครสมาชิกพิเศษเท่านั้นนะครับถึงจะได้ฟังนะครับ ผมจะมีลิงก์แปะอยู่ด้านล่างนะครับนะว่าอยากสมัครสมาชิกต้องทำยังไงกดสมัครลิงก์เข้าไปนะครับถ้าเป็นระบบ iOS ของ iPhone Apple เนี่ยจะสมัครไม่ได้นะครับต้องสมัครผ่านโน้ตบุ๊กนะครับหรือคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Android นี่สมัครได้เลยนะครับก็เดือนละ300บาทนะครับ ผมจะมีคลิปพิเศษที่เฉพาะเรื่องการแก้หนี้แล้วก็การหาวงเงินสินเชื่อนะครับเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้สนใจเรื่องการแก้หนี้หรือหาวงเงินสินเชื่อเป็นหลักก็ไม่ต้องเข้า <laughs> ไม่มีประโยชน์กับพวกคุณแน่นอนนะเพราะผมจะไม่ได้สอนเรื่อง marketing เรื่องการตลาดเพราะผมไม่เชี่ยวชาญด้านนั้นผมเชี่ยวชาญเรื่องการแก้หนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากสมัครสมาชิกพิเศษความหมายคือเฮ้ยเราดูแล้วธุรกิจเราไปได้แต่พอมาฟังในคลิปพิเศษ พูดถึงเรื่องการเงินกับการเป็นหนี้พอฟังเสร็จแล้วไม่ไปดีกว่านะอันนี้ก็ลองดูในเดือนละ300บาทมีประมาณสัก 60-70 คลิปแล้วนะฮะก็เข้าไปฟังกันฟังครบก็ยกเลิกสมัครได้สมัครเสียตังค์แค่300นะโอเคนะครับก็โฆษณาประชาสัมพันธ์ <laughs> หากินกันก่อนนิดนึงนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาสาระวันนี้ดีกว่านะครับ เขาเขียนไว้ว่าธุรกิจเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับดูจากอะไรได้บ้างนะครับคุณรัตนชัยม่วงงาม ข้อแรกเลยนะครับเขาบอกว่า ธุรกิจ SME เนี่ยในยุคของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยยิ่งกว่าความท้าทายนะยิ่งกว่าความท้าทายที่เคยมี นะเขาบอกว่ากลายเป็นยุคที่ต้องเตรียมตัวปรับตัวอย่างต่อเนื่องไม่เพียงแค่ปรับตัวแต่ต้องเร็วกว่าคู่แข่งด้วยนะครับนะหัวข้อต่อมาบอกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยนะครับคือสิ่งที่เจ้าของธุรกิจต้องรู้นะครับความต้องการ ความคาดหวังของผู้บริโภคเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วคุณต้องรับรู้ให้ได้ตลอดเวลาว่ากลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยเขาคาดหวังอยากได้บริการหรือสินค้าอะไร นะครับคุณต้องปรับตัวให้รวดเร็วนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้อะไรที่เคยเป็นที่นิยมเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่นิยมในปัจจุบันหรือในอนาคตคือที่ผ่านมาจนถึงวันนี้อาจจะยังนิยมอยู่แต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะอาทิตย์หน้าก็อาจจะไม่ใช่แล้วเพราะนั้นมันเร็วมากคุณต้องรับรู้ให้ทันการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลจากผู้บริโภคเป็นสิ่งสำคัญ อันนี้เขาไม่ได้เน้นไปที่คู่แข่งนะเน้นที่ผู้บริโภคคือลูกค้าของคุณนะ อันนี้คือสำคัญที่สุด นะครับต่อมาเขาบอกว่าปลาใหญ่กับปลาเล็กเนี่ยความเร็วสำคัญกว่านะครับในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเนี่ยนะครับธุรกิจ SME ที่สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคือคุณต้องเปลี่ยนแปลงได้เร็ว นะแต่ว่าก็อาจจะต้องวิเคราะห์แล้วก็ชั่งน้ำหนักก่อนนิดนึงว่า จะเปลี่ยนแปลงอะไรมันก็ต้องมีเขาเรียกว่า balance นิดนึงนะไม่ใช่เร็วมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะนี่ความคิดเห็นผมนะแต่ว่าคุณรัตนชัยก็บอกว่าต้องเร็วความเร็วเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแล้วก็เป็นยุคที่เขาเรียกว่ายุคแห่งความไม่แน่นอนนะครับเป็นยุคแห่งความไม่แน่นอนเลยนะตอนนี้ คุณต้องวิเคราะห์ยอดขายว่าเพราะอะไรทำให้ที่สาเหตุที่ทำให้ยอดขายของคุณลดลงคุณต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าเพราะอะไรทำไมยอดขายของคุณถึงลดลง แล้วก็ต้องศึกษาโอกาสใหม่ๆ นะขยายธุรกิจใหม่ๆลองดูไหมนะอย่างเจ้าตำรับที่ขยายธุรกิจแบบตกตะลึงมากสำหรับผมนะคือเฮียฮอ RS เนี่ยนะโหแกขยายตลาดนอกจากเพลงแล้วแกไปเรื่อยเปื่อยแล้วตอนนี้แต่ว่าธุรกิจที่แกไปนี่ก็โอเคนะครับถือว่าโอเคนะเน้นข้อนี้ก่อนนะครับคือต้องศึกษาตลาดใหม่ๆเพื่อขยายธุรกิจแต่ถ้าเกิดคุณยอดขายตกลงคุณต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าทำไมยอดขายคุณถึงลดลง นะครับแต่คุณต้องพิจารณาความเสี่ยง และความพร้อมของทีมงานของคุณด้วยนะต้องดูด้วยให้เราไหวหรือเปล่าที่จะทำแบบนั้นต้องพิจารณาดูก่อนนะครับแล้วก็อันนี้ก็ทั่วไปก็คือใช้ SWOT analysis นะ SWOT analysis ก็จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและความเสี่ยงอันนี้หลายคนรู้จักอยู่แล้วต้องมานั่งวิเคราะห์ดู นะแล้วก็คุณต้องระบุเป้าหมายและจัดทำแผนกลยุทธ์ให้ชัดเจนนะครับต่อมานะครับเขาบอกว่าทางเลือกสำหรับธุรกิจ SME เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเดินต่อหรือหยุดชั่วคราวนะครับ อันนี้เป็นการตัดสินใจที่ควรพิจารณาจากข้อมูลทางธุรกิจ นะครับ คือข้อมูลของตัวเองคือ inner ของคุณเองอ่ะ inner ของธุรกิจคุณอ่ะกับปัจจัยภายนอก นะคุณมั่นใจว่าคุณไปได้แต่ถ้าปัจจัยภายนอกเป็นปัจจัยที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ คุณต้องมั่นใจเหมือนกันว่า มันจะไม่ทำร้ายคุณนะปัจจัยภายนอกมันจะเอื้อต่อการทำธุรกิจต่อของคุณนะครับ อันนี้ก็หัวข้อย่อยๆเป็นประมาณนี้ ต่อมาเขาบอกว่า ทีนี้เริ่มมาดูความต้องการของลูกค้านะอันนี้สำคัญบอกคุณจะขายอะไรก็ตามคุณต้องดูความต้องการของลูกค้า และก็มูลค่าของการตลาดนั้นๆเพราะว่าถ้ามันมีความต้องการของลูกค้าหลายคนนะทำธุรกิจอะไรที่บางทีก็ตลกคือบางทีไปทำไปบังเอิญ ไปสัมผัสกับธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งมาแล้วเฮ้ยมีธุรกิจอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเฮ้ยมันมีกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่เขาต้องการแบบนี้ด้วยนี่หว่าทำไมเราไม่ทำ คำถามคือถ้าอยากทำมันมีความต้องการลูกค้าไหมมีมันมีความต้องการของลูกค้าจริงๆแต่ว่าความต้องการมันไม่มากพอ <laughs> ที่จะทำธุรกิจนี้นะครับคือมันมีแค่นี้แล้วมันก็มีเจ้าตลาดไปแล้วนะถ้าเกิดคุณจะเข้ามาแข่งกับเขาเนี่ยคุณก็ต้องมั่นใจว่าคุณชนะเจ้าตลาดให้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูตรงนั้น balance กันด้วยนะความต้องการมีใช่อยากทำเริ่มทำได้แต่มูลค่าตลาดมากพอหรือเปล่า ถ้ามูลค่าตลาดไม่มากพอก็ไม่ต้องทำแต่ถ้านะครับเขาบอกว่าถ้าคุณจะลองทำดูคุณต้อง ศึกษาข้อมูลดังนี้ครับคือ 1 พฤติกรรมผู้บริโภคนะครับเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจนะครับเมื่อเรารู้จักความต้องการและความคาดหวังของลูกค้า ธุรกิจ SME จะสร้างโอกาสในการขยายธุรกิจและเพิ่มยอดขายได้อย่างมั่นใจและมั่นคงนะคือข้อแรกคือศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคข้อ2คือเราจะสู้บริษัทใหญ่ได้หรือเปล่าเพราะว่าบริษัทใหญ่เขามีทีมการตลาดมีทีมวิจัยที่แข็งแกร่งมากกว่าเราแน่นอนเงินทุนเขาเยอะนะข้อ2คุณต้องดูว่าคุณจะสู้เขาได้หรือเปล่าเจ้าใหญ่นะครับ ข้อ3คือคุณต้องวิเคราะห์นะสังเกตแล้ววิเคราะห์อันนี้เขาใช้คำว่าปริมาณของลูกค้านะ ก็คือมูลค่าการตลาดนั่นแหละว่ามันมากพอที่มันจะกระเด็นมาหาคุณได้ไหม เฮ้ยลูกค้ากลุ่มมันใหญ่มากไอ้บริษัทใหญ่อ่ะมันจะจับจองลูกค้ากลุ่มนี้อยู่แต่ว่ามันจะมีลูกค้าบางกลุ่มที่เขาไม่เอาบริษัทใหญ่หรือบริษัทใหญ่ไม่สามารถปรับตัว มา support ตรงนั้นได้โอเคแล้วคุณดูแล้วว่าคุณไป support แทนตรงนั้นได้แต่ว่าตลาดมันมากพอหรือเปล่านะครับอันนั้นคือคุณต้องมองตรงนั้นนะครับดูว่าปริมาณของลูกค้าเนี่ยมันมากพอหรือเปล่านะครับอันนี้คือข้อนี้คือเขาเน้นที่ ช่องว่างของตลาดจริงแต่ต้องมาดูว่า ตลาดมันใหญ่พอหรือเปล่านะครับต่อมาอีกข้อนึงเขาบอกว่าการปรับตัวให้เป็นที่ต้องการของตลาดนะไม่ว่าคุณจะเป็นบริษัทใหญ่หรือบริษัทเล็กๆธุรกิจ SME เนี่ยการปรับตัวตามความต้องการของตลาดเป็นสิ่งสำคัญเพราะการตลาดที่เปลี่ยนแปลงเร็วๆจะต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบสนองความต้องการโดยเสมอ นะครับอย่างผมเองเนี่ยต้องบอกว่าช่องผมเนี่ยช่อง YouTube ผมเนี่ยไม่ค่อยปรับตัวการตลาดเท่าไหร่ อันนี้พูดตรงเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากให้ความรู้ให้ประสบการณ์ ถ่ายทอด case study ที่ผมไปทำงานมาให้เพื่อนๆฟังนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ปรับตัวอะไรทั้งสิ้น <laughs> แต่อาจจะต้องถึงเวลาปรับตัวได้เพราะอ่านนี้อยู่นะ อ่านเนื้อหาสาระดีๆเพื่อนๆฟังอยู่นะ อาจจะต้องปรับตัวก็ได้แต่ผมไม่ชอบทำคลิปตามกระแสเอาอย่างนี้แล้วกันผมชอบทำคลิปที่มันเป็นคุณค่าหรือบางคลิปก็อาจจะเป็นคลิปที่โฆษณาบริษัทตัวเอง <laughs> ก็อาจจะมีบ้างนะแต่ว่า ควรจะต้องปรับตัวให้ทันการตลาดและความทันความต้องการของลูกค้าเอาอย่างนี้แล้วกันนะแต่ โทษบอกบริษัทบอกตัวเองเลยว่าบริษัทผมไม่ค่อยปรับตัวเท่าไหร่แต่ใครอย่าเลียนแบบแบบนี้เนี่ยปรับตัวต้องปรับตัวให้ตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับสำคัญที่สุดเลยนะสรุปสุดท้ายเนี่ยคุณรัตนชัยก็บอกว่าปั้นธุรกิจ SME ให้เป็นที่ต้องการของลูกค้าอันนี้สำคัญที่สุดนะครับคุณต้องรู้ความต้องการของลูกค้าและมูลค่าตลาด นะครับแล้วก็ปรับปรุงธุรกิจ SME ของคุณให้ตอบสนองตลาดให้ทันในยุคที่ตลาดเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ถ้าหลายคนยังทำธุรกิจแล้วคิดว่าปรับตัวไม่ทันปรับตัวไม่ได้ก็ควรไม่ควรไปต่อแล้ว <laughs> นะครับไม่ต้องฟังข้ออื่นแล้วนะครับคุณจบแค่ตรงนี้เลยนะแต่ถ้าเกิดคิดว่าตลาดมีมูลค่าตลาดเยอะ แล้วคุณปรับตัวได้มาฟังกันต่อเขาบอกว่าคุณต้องประเมินจากธุรกิจคู่แข่ง อันเนี้ยพอถึงเวลาที่เขาถามว่าตลาดเป็นยังไงคุณลองประเมินจากคู่แข่งดูเขายกตัวอย่างเช่นนี้ครับเขาบอกว่าลองมองโอกาสจากการขยายตัวของธุรกิจ 7-Eleven ดู 7 เนี่ยเขาบอกว่าคู่แข่งเนี่ยจะเป็นกระจกสะท้อนธุรกิจนะครับเมื่อมีคู่แข่งในตลาดแปลว่านะแปลว่าอะไรแปลว่ามีความต้องการของตลาดหากมีคู่แข่งเปิดตัวเยอะๆแปลว่านะมีความต้องการของตลาดและมีโอกาสที่จะขยายตัวในธุรกิจนั้นๆเพิ่มขึ้นเช่นนะครับ 7-Eleven เนี่ยขยายสาขาไปทั่วเลยนะครับไม่หยุดยั้งนะครับแสดงว่ายังมีโอกาสทางธุรกิจของการค้าปลีกอยู่แต่หลายคนบอกว่าแล้วจะให้ไปแข่งกับเซเว่นเหรอวะไม่ใช่ <laughs> แปลว่าคุณกำลังมองว่าเซเว่นมันขยายตัวไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีโอกาสของเขาเพราะเขาเก่งเขาเป็นบริษัทระดับอาจจะเรียกว่าระดับโลกไปแล้วก็ได้นะคุณอาจจะต้องหาวิธีการที่คุณจะไปเป็นคู่ค้ากับเซเว่นแต่การเป็นคู่ค้าเซเว่นมันก็ไม่ง่ายนะครับคุณต้องมีเงินทุนเยอะมากเพราะว่า มันสั่งของที่เยอะเลยแล้วก็เครดิตยาวนะครับ เอาเป็นว่าให้แค่หลักคิดแต่ผมอาจจะมองว่าไอ้สิ่งที่ผมยกตัวอย่างให้คุณฟังเนี่ยคุณอาจจะไปทำไม่ได้หรอกแต่เอาเป็นหลักคิดแล้วกันนะคือดูว่าไอ้เซเว่นมันขยายไปเรื่อยๆเพราะว่ามัน work นี่หว่านะแต่บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะ ใช้กับทุกธุรกิจหรือมุมนี่ผมเห็นแย้งกับคุณรัตนชัยนะ ไม่ได้เช่นบางธุรกิจที่ขยายตัวไปเรื่อยๆสุดท้ายเจ๊งเยอะแยะเลยผมเคยเห็นนะธุรกิจอาหารนะเปิดอยู่แค่สาขา2สาขาคนต่อคิวกันยาวเหยียดเพื่อซื้อพอตอนหลังขยายสาขาปรากฏว่ามันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วไม่น่าตื่นเต้น เนี่ยมันไม่น่าตื่นเต้นผมไม่ใช่ขนมพิเศษละที่จะต้องต่อคิวกันเยอะเพื่อจะกิน นะมันก็อาจจะใช้ไม่ได้กับบริบทนี้แต่ว่าอันนี้คือเล่าให้ฟังว่าเซเว่นเนี่ยเขามองเห็นโอกาสเขาขยายไปเรื่อยๆนะแต่นั้นคุณก็อาจจะต่อยอดจากธุรกิจที่เซเว่นขยายว่ามันแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องไปหาสินค้า ที่มันเกี่ยวเนื่องกับเซเว่นหรือความต้องการที่ทำไมเซเว่นมันถึงขยายตลาดไปทั่วประเทศนะคุณอาจต้องมองให้ออกแล้วก็หาช่องให้ได้นะนี่ผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังต้องบอกว่าผมไม่ใช่กูรูด้านการตลาดนะหรือการทำธุรกิจนะผมอาจจะเรียกว่าไม่ใช่กูรูด้านการเงินแต่ผมมีประสบการณ์ด้านการแก้หนี้แล้วกันนะแต่อันนี้มาเล่าให้ฟังว่าคุณต้องมองหาโอกาสจากการขยายตัวและประเมินจากคู่แข่งนะครับ เขาบอกว่าคุณต้องสังเกตรูปแบบธุรกิจไม่ใช่มองแต่ธุรกิจที่ของคุณอย่างเดียวเท่านั้นนะคุณต้องมองธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับคุณจะสังเกตคือข้อนี้เขาเน้นข้อนี้คือ มองที่ธุรกิจคู่แข่งว่าคู่แข่งมันทำอะไร มันขยายตัวเพราะอะไร วิเคราะห์ต้องมาวิเคราะห์นะครับแล้วคุณก็ต้องมาเตรียมตัวแล้วก็ปรับปรุงธุรกิจของตัวเองนะครับสรุปหัวข้อนี้นะเขาบอกว่าคู่แข่ง สะท้อนโอกาสทางธุรกิจของคุณนะการมีคู่แข่งสามารถให้เราเห็นภาพรวมของตลาดและเป็นแนวทางในการประเมินโอกาสทางธุรกิจในอนาคต นี่คือวิเคราะห์จากคู่แข่งนะครับอ่ะต่อมานะครับข้อที่4นะหลายคนหัวข้อมั่วไปมั่วมา ผมก็ตามสไตล์ผมอะเอางี้แล้วกันเอาฟังเพลินๆแล้วกันอย่าไปจริงจังแต่จะจดเอาก็จดได้นะ ข้อ4บอกว่าพฤติกรรมของลูกค้าเป็นกระจกสะท้อนธุรกิจคือเขาบอกว่าลูกค้าประจำเนี่ยนะครับคือเป็นแหล่งรายได้สำคัญของธุรกิจคุณแต่พฤติกรรมของพวกเขาสามารถเป็นเครื่องหมายสำคัญต่อสภาพธุรกิจ คืออะไรคือพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยคือเป็นหัวใจของธุรกิจคุณนะทีนี้คุณต้องมาดูการเปลี่ยนแปลงของยอดขายของลูกค้าประจำคุณ นะครับดูว่าลูกค้าประจำคุณเนี่ยประจำประจำเลยคุณต้องมีเขาเรียกว่าตอนนี้เขาเรียกว่า data analytics แต่ถ้าพูดภาษาอังกฤษแบบให้มันเหนือชั้นก็ data ไม่ใช่ data data analytics หรือ analysis นี่แหละคุณต้องมาวิเคราะห์คู่แข่งก่อนว่ารายได้ของคุณเนี่ย ใน100บาทเนี่ยเป็นคู่แข่งเป็นรายได้จากลูกค้าประจำกี่เปอร์เซ็นต์นะและลูกค้าประจำของคุณเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อสินค้าอะไรนะครับถ้าลูกค้าประจำเนี่ยหายตายแล้วลูกค้าประจำยังไม่อยู่อ่ะแล้วคุณจะทำยังไงนะคุณต้องมาวิเคราะห์คู่แข่งไม่ใช่ดิลูกค้าประจำก่อนนะอันนี้คือว่าคุณต้องวิเคราะห์ลูกค้าประจำลูกค้าดั้งเดิมของคุณก่อนสาเหตุอะไรที่ทำให้ลูกค้าซื้อเยอะขึ้นลูกค้าประจำนะลูกค้าขาจรยังไม่ต้องพูดถึง ลูกค้าประจำสาเหตุที่ลูกค้าประจำซื้อเยอะขึ้นหรือลูกค้าประจำไม่เอาแล้วเพราะอะไรอันนี้ต้องรีบวิเคราะห์หาเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับแล้วคุณต้องหาความต้องการของลูกค้าประจำของคุณได้คุณต้องปรับเปลี่ยนเพิ่มหรือลดอันนี้คุณไปตัดสินใจเอานะครับเมื่อคุณวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าและสาเหตุได้ เจ้าของธุรกิจจะต้องตัดสินใจว่าจะปรับเปลี่ยนยังไงจะไปต่อหรือถอนตัวถ้าลูกค้าประจำ ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะ แล้วดูแล้วเราก็ไม่น่าจะรั้งเขาได้แล้วสุดท้ายเนี่ย ปรับเปลี่ยนยังไงก็ไม่น่าจะกลับอันนี้ <laughs> เลิกทำเถอะนะเลิกทำนะครับเขาบอกว่าการไปสู่ความสำเร็จหรือไปสู่ความล้มเหลวเนี่ยพฤติกรรมของลูกค้าเป็นเครื่องมือสำคัญในการวิเคราะห์ แล้วก็ปรับเปลี่ยนธุรกิจและนี่เขาเน้นที่ลูกค้าประจำนะไม่ใช่ลูกค้าขาจรนะครับต่อมานะครับเขาบอกว่าข้อที่ 5 การปรับตัวของธุรกิจ SME ตามแนวโน้มสินค้าใหม่ในตลาดนะ ธุรกิจ SME และการตามเทรนด์สินค้าใหม่พูดง่ายคือคุณจะต้องนะตั้งตัวและปรับตัวให้ได้นะในการที่คุณจะต้องเคลื่อนไหวพลิ้วไหวไปตามเทรนด์ของธุรกิจนะครับ คุณต้องรู้พฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ นะเขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่น อาหารฟาสต์ฟู้ด นะฟาสต์ฟู้ดกับอาหารสุขภาพเนี่ยมันเขาเรียกว่าความต้องการของลูกค้า มันชอบแบบไหนอย่างฟาสต์ฟู้ดเนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนเมนูได้ไหม แบบเฮ้ยมันเป็น junk food ฟาสต์ฟู้ดมันอาจจะเป็น junk food คุณอาจจะปรับสูตรฟาสต์ฟู้ดให้มันแบบว่าเฮ้ยผมใช้เห็ดอันนี้นะเป็นเห็ดอินทรีย์มาเป็นแทนเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยไปคิดเอาเองคือพูดง่ายคือ สินค้าที่มันดูแล้วมันอาจจะไม่โอเคกับกระแสในปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะปรับเปลี่ยน นะคุณอย่าไปทนฝืนอยู่กับ สินค้าเดิมๆที่มันไม่ใช่กระแสแล้วต่อมาต้องบอกว่าถ้าคุณจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามคุณต้องวิเคราะห์ต้นทุนแล้วก็ยอดขายด้วยว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับต้องคุ้มหรือเปล่าอย่างที่บอกว่าเคล็ดลับข้อนี้คือบอกว่าการรับรู้พฤติกรรมของลูกค้าและปรับตัวให้ตรงกับความต้องการนะอันนี้ก็คล้ายๆข้อก่อนหน้านี้ก็คือพฤติกรรมของลูกค้าอ่ะนะครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะที่ผม เล่าให้ฟัง ชื่อคุณรัตนชัยม่วงงามเป็นผู้เขียนสรุปอีกทีแล้วกันนะครับก็คือเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะฮะ นะคุณต้องปรับตัวให้เร็วนะปรับตัวให้เร็ว นะครับแล้วก็ต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร นะครับรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรความต้องการของลูกค้าคืออะไร มูลค่าตลาดมันมากพอที่คุณจะทำต่อหรือเปล่า นะครับและอีกอันก็คือว่าคุณต้องรู้ว่าลูกค้าประจำของคุณเนี่ยเขายังอยู่กับคุณหรือเปล่าหรือเขาจะไปแล้ว หรือเขาอาจจะยังไม่ไป แล้วคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนสินค้าหรือบริการของคุณนะเพื่อที่จะ support ลูกค้าเดิมลูกค้าประจำของคุณให้ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจัดการกับลูกค้าประจำของคุณไม่อยู่ไม่ควรไปต่อละธุรกิจเพราะว่าธุรกิจคุณไม่รอดละ นะ อันนี้คือบทความที่คุณรัตนชัยเขียนไว้นะรัตนชัยม่วงงามนะก็ขอขอบพระคุณนะล่วงหน้าแล้วก็ขออนุญาตเอามาแชร์แต่ว่าผมก็ไม่ได้ลอกมาทั้งหมดนะผมเอามา adapt ของผมเองนะครับอ่ะถ้าใครอยากจะฟังคลิปพิเศษหลังจากที่ทุกคนทุกท่านฟังคลิปนี้จบเรียบร้อย เฮ้ยกูปรับตัวได้ธุรกิจกูไปต่อได้แต่ปัญหาคือ ผมมีหนี้เยอะมากเกินไปต้องทำยังไง นะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปพิเศษกันต่อนะครับว่าถ้าเกิดคุณมีหนี้เยอะ ถึงแม้คุณฟังบทความของคุณรัตนชัยไปแล้วเราไปต่อได้ว่ะธุรกิจเราเอาอยู่ลูกค้าประจำพอได้ อัพยอดได้ นะ control ได้ปรับเปลี่ยนได้ทำธุรกิจให้มันดีขึ้นได้แต่ ภาระหนี้แม่งหนักมากเดือนเดือนหนึ่งจ่ายหนี้ แทบไม่เหลือกินเหลือใช้ ไปฟังต่อว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ในคลิปพิเศษของผม สำหรับสมาชิกทั่วไปก็วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ครับก็เรามาเริ่มกันที่คลิปพิเศษสำหรับสมาชิกพิเศษนะฮะ ต้องบอกก่อนว่า เมื่อกี้ที่เราฟังกันไปแล้วเนี่ยนะฮะก็คุณรัตนชัยนะแก เขียนเนื้อหาสาระมาว่าธุรกิจ SME จะไปต่อหรือพอแค่นี้หลายคนฟังเสร็จแล้วอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องไปต่อ แต่หลายคนฟังบอกว่าไม่ไปต่อ <laughs> ไม่ไปต่อเพราะว่า ในเรื่องของการตลาด การบริหารจัดการเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ละ นะครับแต่สมมุติว่าคุณฟังบทความเมื่อสักครู่นี้จบแล้วแล้วคุณบอกว่า เราไปต่อได้อ่ะทีนี้เราไปต่อได้ในแง่ของการตลาดและการบริหารจัดการ นะครับ คุณลืมอีกหนึ่งเรื่องไปคือเรื่องการเงินนะครับเพราะหลายธุรกิจ SME เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีหนี้นะ อ่ะทีนี้นะจะไปต่อหรือไม่ไปต่อมาฟังผมบอกเลยว่า ลูกค้าผมนะ 10% ที่พร้อมที่จะสู้ต่อ นะครับมันก็จะเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ นะ คือพูดง่ายคือเงื่อนไขเดิมๆที่เราผ่อนมันทำไม่ได้เราก็ต้องสู่การปรับโครงสร้างหนี้พอเข้าสู่การปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย เพื่อนๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายก็ควรจะต้องใช้บริการที่ปรึกษาการเงินมืออาชีพ ผมเน้นย้ำนะครับการปรับโครงสร้างหนี้อย่าใช้ทนาย บริษัทผมมีทนายความอยู่ 2-3 คนแต่ต้องบอกว่า เราอย่าใช้ทนายในการปรับโครงสร้างหนี้เราต้องใช้ทีมการเงินในการปรับโครงสร้างหนี้ นะต้องขออภัยเพื่อนๆพี่น้องชาวทนายด้วย แต่ทนายควรจะเรื่องกฎหมายไม่ต้องมายุ่งเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าการปรับโครงสร้างหนี้คือคุณต้องปรับโครงสร้างหนี้ให้เหมาะสมกับธุรกิจคุณรายได้ของคุณปัจจุบันเป็นยังไงสถานการณ์ตัวทางการเงินของคุณเป็นยังไงถ้าคุณปรับโครงสร้างหนี้จบ ปรับโครงสร้างหนี้นิ่งแล้ว ไม่ได้แปลว่าคุณจะอยู่รอดปลอดภัยนะเพราะว่า คุณจะต้องรักษาที่เรียกภาษาอังกฤษว่า maintain กำลังความสามารถของบริษัทคุณให้มันสามารถที่จะ ทำตามแผนที่ปรับโครงสร้างหนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานผมคือปรับโครงสร้างหนี้ให้ธุรกิจ SME ไปต่อได้ แต่สุดท้ายเนี่ยจะไปต่อไม่ได้ เพราะตัวคุณเองไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะเพราะผมถือว่าผมปรับโครงสร้างหนี้ให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วคุณพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับเจ้าหนี้แล้วว่าโอเคถ้าทีมงาน Antonio ปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้าปรับโครงสร้างหนี้ให้บริษัทเราเป็นแบบนี้ เราพร้อมสู้ต่ออันนั้นคือหมดภารกิจของผมแล้วล่ะเพราะว่าผมทำสำเร็จแล้วนะครับแต่ถามว่าธุรกิจของเราเนี่ยเรายังดูแลลูกค้าต่อไปเรื่อยๆมีเรื่องอะไรโทรมาคุยกันได้นะครับผมเป็นอะไรที่ โอเพนนะครับไม่ได้เคี่ยวนะครับคือมีอะไรคุยกันได้นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยธุรกิจคุณต้องอยู่รอดปลอดภัยด้วยตัวคุณเองนะ ผมฟันธงให้ตรงนี้แล้วกันส่วนใหญ่ปรับแล้ว ก็ยังไปไม่รอด เพราะธุรกิจมันไปไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเน้นย้ำว่าอย่ามองโลกในแง่ดีเกินไป นะเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าไปแล้วไม่รอดแล้วจะทำยังไงถึงไปรอดแล้วมันเป็นไปได้ยังไงที่มันจะไม่รอดกันทั้งหมดมันมีบางส่วนที่รอด เดี๋ยวจะมาเฉลยให้ฟังแล้วกันเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็แถมให้ <laughs> นะแต่ใครอยากจะฟังคลิปพิเศษจริงๆ ไปติดตามกันต่อแต่ถ้าเกิดใคร ฟังแล้วไม่จบยังไงก็ติดตามกันต่ออีกทีแล้วกันนะครับกดสมัครสมาชิกแล้วกันนะครับ